โรคส่วนใหญ่ที่คนเป็นกันแล้วไปหาหมอทุกวันนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบเลือดทั้งนั้นเลยนะร้อยละเก้าสิบเป็นโรคเกี่ยวกับระบบเลือด คือเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เลือดไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราดูแลระบบเลือดในร่างกายของเราให้ดีเนี่ย เลือดไหลเวียนได้ดี เลือดแข็งแรง มันก็ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงตามไปด้วย ก็มะนาวโห่ไง บอกจนไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว บอกจนตอนนี้ปากจะฉีกไปถึงรูหูแล้ว ว่ามะนาวโห่มันดี มะนาวโห่กินแล้วมันช่วยบำรุงเลือด และที่สำคัญเนี่ยมะนาวโห่มันเป็นธรรมชาติ กินเท่าไหร่มันก็ไม่อันตรายกับร่างกาย ได้ผลลัพธ์หรือเปล่าไม่รู้อะแต่รู้ว่าช่วยเปลี่ยนจากหน้าปลวกให้กลายเป็นหน้าแบบนี้ คือกินเองเราได้ผลลัพธ์ก็เลยเอามาบอกต่อ เมื่อก่อนก็เป็นกินมาหมดอะหน้าก็ปลวก กินนู่นกินนี่กินนั่น สารเคมีกรดวิตามินเออะไรก็กินมา คือเมื่อก่อนนะเราดูแลไม่ถูกจุดไง เราไปดูแลจากภายนอก ซึ่งจริงๆอะเราต้องดูแลที่ภายใน ดูแลระบบเลือดของเราให้แข็งแรง ให้เลือดมันไหลเวียนดี พอเลือดเราไหลเวียนดี เลือดเราแข็งแรง ผิวพรรณมันก็สดใส หน้าตามันก็เปล่งปลั่ง ก็ต้องกินไปจนตลอดชีวิตอะ มะนาวโห่มันเป็นธรรมชาติ ชีวิตคนเราแต่ละคนเนี่ยชีวิตผ่านอะไรมาบ้าง จนอายุขนาดนี้ร่างกายรับอะไรเข้าไปสะสมอะไรเข้าไปบ้าง ดีฝันไปหรือเปล่า คุณต้องให้เวลากับมันของแบบนี้มันเป็นธรรมชาติ มะนาวโห่มันจะไปช่วยบำบัดเลือดเสียของคุณ ให้มันกลายเป็นเลือดดี พอเลือดคุณดี มันก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนดี ก็เกิดเป็นระบบเลือดใหม่ ร่างกายคุณก็ค่อยๆจะแข็งแรงขึ้น ตอนนั้นแหละมันก็จะเกิดผลลัพธ์กับร่างกายคุณ และถ้ามันดีขนาดนั้นจะไม่กินไปตลอดทั้งชีวิตหรอ?